มาสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพามาดู Vios Gen สองนะทุกคน เดี๋ยวเถ้าแก่เขากำลังบิ้วให้อยู่นะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูภายในก่อนเลยทุกคน มา คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะทุกคน เบาะสวยๆ แน่นๆนะทุกคน อ่า ไม้นี่ อ่า คือเถ้าแก่เขาล้างห้องเครื่องก็ถอดขั้วแบตออกนะทุกคน ไมล์แสนแปดหมื่นห้าพันกว่าทุกคน แผงประตูสวยๆ ก็มีเจาะเครื่องเสียง แต่ไม่ได้เป็นแผง sound นะทุกคน ไม่ไม่หนัก ไม่หนักประตูแล้วก็ไม่ไม่น่าเกลียดนะทุกคน แค่แค่ tweeter นะครับ แค่ jack tweeter นะ อ่า มีด้านซ้ายกับด้านขวาสองข้างนะทุกคน ไม่เป็นแผง sound ให้มันหนักแล้วก็ไม่ได้เกะกะนะทุกคน เสียงเพราะๆนะทุกคน นี่เป็นด้านหลังนะ เบาะด้านหลัง ทุกคน เมื่อวานนี้อาจจะผมอธิบายไปด้วย เมื่อวานนี้ผมเอาไปที่สระแก้วนะทุกคน เอาไปที่จังหวัดสระแก้ว ตัวจังหวัด รถแต่ขับดีมากทุกคน อันนี้ชุดเครื่องเสียงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับทุกคน อ่ารถขับดีมาก ช่วงล่างแน่นนะทุกคน แอร์เย็นเจี๊ยบหนาวเลย นี่ ภายในนะครับ ช่วงล่างแน่น แอร์เย็นขับดีพวงมาลัยเป็นมันเป็นไฟฟ้าแล้วครับ Gen สองเนี่ยพวงมาลัยเบา ขับดีแอร์เย็นเพลงเนี่ยเพราะมากครับ อ่านี่ preamp นะทุกคน preamp แล้วก็มี Android สิบ นิ้วนะทุกคน เป็นบลูทูธจูนอ่าเขาเรียกว่า control ผ่านมือถือเมื่อวานลูกผมเนี่ยชอบเลยครับ อ่าเปิดเพลงเล่นกันสนุกเลย แล้วก็เนี่ยมองข้างปรับไฟฟ้านะทุกคน มันเป็นตัว J นะ แต่ว่าตัวเนี้ยเจ้าของเดิมก็ทำมาครับ แล้วพับเนี่ยพับไฟฟ้าได้ด้วย มองข้างปรับไฟฟ้าใช้ได้ครบ พับไฟฟ้าด้วยนะครับ พับคือกระจกพับเข้ามาได้สองข้างเลยนะครับ ทุกคนนี่ กระจกไฟฟ้าสี่บาน ปกติตัว J ตัวเนี้ยมันจะเป็นมือโยกนะทุกคน แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ นี่ครับ เป็นปรับไฟฟ้าพับได้ด้วยทุกคนอาที่มาบอกถึงเรื่องเครื่องเสียงทุกคน ฟิล์มเป็นลามิน่านะทุกคน รอบคันเลย ทั้งคันเลยเป็น เอ้ยไม่ใช่ลามิน่าโทษทีเป็นอ่าไฮคูทุกคน เป็นฟิล์มไฮคูนะ ฟิล์มนี่ใหม่ๆสวยๆเลยทุกคน ยังยังสวยๆใสเลยนะทุกคน อ่ะทีนี้มาดูภายใน อ่ะเดี๋ยวอธิบายภายใน เมื่อวานนี้ครับผมขับไปที่ในตัวจังหวัดสระแก้วทุกคน รถเนี่ยครับ ขับดีช่วงล่างแน่นแอร์เย็น แล้วเพลงนี่เพราะมากทุกคน เพราะเพราะจริง ๆ ครับเบสเนี่ยหนักแน่น ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีกระพือนะครับทุกคนเบสนี่หนักหนักแน่นและเสียงชัดนะครับ อ่าผมอ่าประตูคือชุดชุดลำโพงนะครับ ชุดลำโพงซ้ายขวาทั้งหมดเลยนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นของยี่ห้อดีครับ เสียงใสมากเสียงชัดเพราะนะทุกคน มันเพลินนะครับ ขับรถแอร์เย็นๆในเมืองแล้วแบบ ช่วงล่างนิ่งๆ เอ่อเครื่องเสียงนี่ตุ๊บตับตุ๊บตับเราเปิดจะดังก็ได้ทุกคนจะเอาดังๆแบบจอดอยู่กับที่เปิดดังๆก็ได้ทุกคนแล้วก็ฟังในรถนี่พอจะตุ๊บตับตุ๊บตับมีเบสมีเสียงกลางใสเพราะโอ้ผมบอกเลยทุกคนนี่ผ้าหลังคาครับ ใครต้องการแบบ แอร์เย็นเพลงเพราะนี่ใช่เลยทุกคนนี่ครับ ดูเบาะพื้นทุกคน ดู แผง อ่าตู้ ตู้มันอ่าอาจจะดูไม่ค่อยสวยนะเพราะแผงซาวอาจจะดูไม่ค่อยสวยอันนี้ผมตามตามตาเห็นนะแต่เสียงข้างในเสียงเบสที่ออกมาเสียงกลางที่ขับออกมาทุกคน คือลืมเลยครับลืมลืมลืมซาวไว้ได้เลยเพราะเสียงเสียงแน่นเสียงดีเสียง โอ้ผมบอกไงประทับใจเลยทุกคนทีแรกผมตั้งใจนะตั้งใจทุกคนเพราะว่าจะถอดออกนะถอดออกแล้วให้ให้เป็นเดิมเพราะว่าตู้ตรงเนี้ยเจ้าของเดิมเขาไม่ได้เจาะอะไรเป็นเป็นเขา วัดแล้ววัดแล้วก็ตีแล้วก็วางลงเลยทุกคนมันรื้อออกได้ง่ายๆนะครับแต่ผมมองว่า เอาไปอย่างนี้เลยดีกว่าครับเพื่อ อ่า ทุกคนนะครับหรือใครที่กำลังหารถใช้งานและมีเครื่องเสียงติดรถไว้ฟังด้วยนี่คือใช่เลยทุกคน อืมเพราะมากผมมีผมมีคลิปเสียงนะแต่แต่คลิปเนี่ยผม ผมจะเอาลง YouTube แต่มันจะติดลิขสิทธิ์เพลง ถ้ายังไงเนี่ย อ่าวิดีโอคอลนะครับ add ไลน์แล้ววิดีโอคอลมาฟังเสียงได้ เสียงเนี่ยเพราะมากทุกคนผมอยากเอาลงนะแต่มันจะติดลิขสิทธิ์อย่างว่าครับ แต่ว่าถ้าถ้าเข้ามาหน้า Facebook ผมนะเดี๋ยวผมจะ บอกครับถ้าเข้ามาหน้า Facebook ผมนะ อ่า ผมจะมีโพสต์ลงโพสต์ลงในใน Facebook ผมนะครับเสียงจะฟังได้แต่เอาลง YouTube ไม่ได้นะทุกคน เรื่องเสียงนี่จบเลยทุกคน อ่ากระจกไฟฟ้าครบมองข้างไฟฟ้า ภายในสวยแอร์เย็นช่วงล่างดีจบครับทุกคนไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวให้เถ้าแก่เขา ล้างสปาให้ผมก็จะขัดเคลือบสีให้อีกรอบนึงนะทุกคน ดูการล้างนะทุกคนนี่ครับล้างแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ล้างลวกๆนะทุกคนนี่เขาล้างต้องแบบนี้เลยครับล้าง ชุดใหญ่นะทุกคน ห้องเครื่องเถ้าแก่ก็เดี๋ยวจัดการเริ่มจากด้านบนฝากระโปรงก่อนนะครับแล้วก็จะไล่ไล่ตามมุมนะครับทุกคน ไล่ตามมุมตามข้างนะครับแล้วก็อ่าเปิดพยางออกแล้วก็ ภายในรอบห้องเครื่องทุกคนรับรองสวยครับ เดี๋ยวรอ ล้างสปาเสร็จก็ ขัดสีเคลือบนะทุกคน อ่ะให้ดูคร่าวๆนี่นะครับทุกคน สวยทุกคน ไม่แค่แสนแปดนะครับไม่เคยติดแก๊สด้วยทุกคน แสนแปดหมื่นห้าพันกว่าโลทุกคน นี่ครับจะมีสวิตช์ตรงนี้นะ สวิตช์นี่นะครับนี่สวิตช์ power ตรงนี้นะครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้ก็ใช้การได้เลยบลูทูธเชื่อมต่ออยากฟังเพลงดูหนังฟังเพลงในรถ เป็น mini home theater ย่อมๆในรถได้เลยนะครับทุกคน ลูกสาวผมอย่างชอบเลยเมื่อวานเนี่ย เล่นไปอ่าเปิดเพลงฟังเล่นดูหนังฟังเพลงของเขาอะครับ ปรับเบสปรับอะไรแบบโอ้ยนั่งเพราะครับเพราะ มันได้ feel ไม่รู้พูดคำไหนทุกคน รถขับดีแอร์เย็นแล้วเครื่องเสียงเพราะๆนะครับ ตุ๊บตับตุ๊บตับ อ่า ดูตัวไหนอีกนะครับ ก็อ่ะมาดู ดูภาษีเนาะภาษีเดี๋ยวผมมาดูภาษี ภาษีนี่ หนึ่งพอคอเพิ่งขาดนะครับเพิ่งขาดไป ไม่กี่วันนะครับน่าจะอาทิตย์กว่าเองครับทุกคน นะครับ แต่ต่อให้ไม่มีปัญหาทุกคนแค่นี้เองนะครับ อ่า มีอะไรอีกล่ะ เอ่อ คือขับดีแหละครับขับดีเลยทุกคน ผมไม่รู้จะพูดคำไหนครับ พวงมาลัยเบาเพราะมันเป็นไฟฟ้านะครับทุกคน ขับนิ่มขับดีแอร์เย็นช่วงล่างพูดพูดบ่อยแล้วเนาะก็คือมันมันมันดีจริงๆทุกคนผมก็ อยาก present นานๆเหลือเกินต้องมาลองขับต้องมาลองดูตัวจริงทุกคน Android สิบนิ้วนะ โดยเฉพาะเครื่องเสียงผมบอกแล้วผมประทับใจมากที่แรกว่าจะถอดออกอ่ะไปตามนี้เลยดีกว่าอ่าเผื่ออ่าใครหาอยู่นะครับหารถใช้งานเนี่ยเออเผื่อ ขับรถ ทางไกลข้ามจังหวัดนะทุกคนแล้วอยากมีเครื่องเสียงเอาไว้ฟังตุ๊บตับตุ๊บตับเฉพาะเครื่องเสียงที่เจ้าของเดิมทำมาอ่าสองหมื่นกว่าเกือบสามหมื่นแล้วนะทุกคนก็ก็ได้ไปเลยครับเอาไปเลยตามนั้นเลยครับ ผมก็ที่แรกว่าจะถอดออกก็บอกตรงๆครับว่าจะถอดออกอะครับ แต่ทีนี้พอคิดไปคิดมาอ่ะไปติดรถไปตามนี้เลยดีกว่า ให้เพื่อนๆใครหาอยู่ก็ใช้งานไม่ต้องไปตีใหม่ครับตีใหม่ก็ เนี่ยแหละครับสองหมื่นสามหมื่นนะครับทุกคน มีแน่นอน ก็เอาไปเลย ให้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 ไปพร้อมกันเลยกับรถนะครับทุกคน นี่ครับเถ้าแก่เขากำลังจัดการให้ แต่คลิปคลิปคลิปนี้จะไม่ได้อ่าลงเสียงไว้นะทุกคนเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ YouTube นะครับ ก็เลย อ่าแต่เสียงก็เพราะแน่นอนทุกคน วิดีโอคอลมาได้ครับ add ไลน์มาดูตัวรถแล้วก็วิดีโอคอลดูได้ทุกคน อยากอยากอยากฟังเสียงได้แน่นหรือถ้าเพื่อนในเฟซว่าคลิปนี้ผมก็ลงหน้าเฟซด้วยแต่หน้าเฟซจะมีคลิปเสียงนะครับคลิปเสียงที่ผมอัดเอาไว้เสียงแต่แต่จะไม่เอาคลิปเสียงนะลง YouTube นะทุกคน อ่ะ โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนก็รอชมรีวิวตัวเต็มได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอเถ้าแก่เขาจัดการ ล้างให้ก่อนเดี๋ยวไปขัดเคลือบอีกทีนะทุกคน เก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆก็รอรีวิวตัวเต็มได้เลยครับทุกคน โอเคนะครับ ถ้าสนใจก็ เบอร์โทรผมก็ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สามนะทุกคน ทักมาถามได้นะครับทุกคน คันนี้ราคาพิเศษแน่นอนครับ อ่ะจะบอกบอกบอกเลยก็ได้ครับเอาไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องกักนะทุกคน อ่ะ คันนี้เป็นปีศูนย์เจ็ดนะครับไม่แก๊สไม่หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันกิโล มีเครื่องเสียงหนึ่งชุด ช่วงล่างดีแน่นจบไม่ต้องไปทำอะไรครับ ผมเสนอขายที่ เก้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาทพอทุกคน ไม่ถึงแสนราคามอเตอร์ไซค์ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ พี ซี เอ็กซ์ คันหนึ่งก็ เก้าหมื่นเก้าพัน แล้ว แต่ทุกคนครับได้เจนสองรถไม่แก๊สไม่น้อย เครื่องเสียงหนึ่งชุด ตุ๊บๆ เอาไว้ฟังกันราคาแค่นี้ครับ เก้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาททุกคน คุ้มไหมครับ ราคานี้พิจารณาดูครับทุกคน ไฟฟ้าครบ มองข้างไฟฟ้าปรับไฟฟ้าพับได้ทุกอย่างทุกคน โอเคนะครับ สนใจสอบถามมาได้นะครับทุกคน คุ้มคุ้มผมบอกเลยคุ้มครับทุกคน สีสันสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน มีริ้วรอยบ้างเดี๋ยวผมจัดการขัดให้สวยๆเลยทุกคน โอเคนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน โอเคนะครับ สวัสดีครับ